สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวข้ามคืนทางช่อง นิว สิบแปด กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับค่ำคืนนี้ครับมีงานอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจบ้างรวมถึงข่าวภาคธุรกิจเองไปติดตามข่าวข้ามคืนคืนนี้ครับ
เริ่มงานแรกกันที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์คิกออฟจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมอบแคชเชียร์เช็ค สี่ รายโฉนดที่ดินแก่เกษตรกร สิบ ราย ณ ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส จังหวัดแพร่ครับ
โดยงวดแรกจะมีได้มีการโอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน แล้วก็ต่อไปก็จะจ่ายทุกเดือนนะครับ งวดหน้าก็จะเป็น ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็ได้มีการสาธิตตัวอย่างเกษตรกรที่ได้รับเงินส่วนต่างว่าจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการอย่างไร แล้วก็จะทยอยต่อไป จนกระทั่งครบนะครับสำหรับจังหวัดแพร่ ส่วนทั่วทั้งประเทศ ก็จะมีเกษตรกรที่มีหนี้บุคคลค้ำที่ กองทุนฟื้นฟูจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน รายด้วยกัน
ไปต่อกันที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงเปิดเทศกาล Village Tourism Festival เที่ยวชุมชนเที่ยวชิลๆภายใต้แนวคิดงานท่องเที่ยวชุมชนที่ชิคที่สุดในรอบปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ณ อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อนำเสนอเอกลักษณ์ของชุมชนสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวโดยจำลองชุมชนที่ได้รับรางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบท Thailand Rural Tourism Award สองพันยี่สิบ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกลิ่นอายของการท่องเที่ยวชุมชนพร้อมทั้งได้ทดลองสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวของตนเองกับโซน Do It Your Route ครับ อีกหนึ่งงานดีๆกับ Noble Cosper จับมือกับ Eve and Boy เปิดตัวสินค้า Remington Rose Rug Strainer Exclusive Only at Eve and Boy เครื่องหนีบผมลวดลายกุหลาบสีชมพูจากคอนเซปต์สวยหวานสไตล์ Remington ด้วยแผ่นหนีบเคลือบ Advanced Ceramic ลื่นขึ้น แปด เท่า อายุการใช้งานยาวนานขึ้น ห้า เท่า ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท วางจำหน่ายที่ Eve and Boy สาม สาขา ได้แก่สยามสแควร์วัน สเปลรังสิต และเมกาบางนาครับศูนย์การค้าเมกาบางนาเดินหน้าอัดงบการตลาดกว่า ยี่สิบ ล้านบาทส่งท้ายปีกับกิจกรรมเมกาวิสตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ พร้อมผนึกกำลังกับผู้เช่าและพันธมิตรมอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จาก ยี่สิบแปด แบรนด์ดัง พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มจากร้าน Knife Light และที่ตกแต่งทั้งศูนย์การค้าด้วยแนวคิด The Magical Mega Christmas Fantasy พร้อมตั้งเป้าเพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการตลอดทั้งเดือนไม่น้อยกว่า สี่ ล้านคนอีกด้วยครับ บริษัท ซี อาร์ ซี Sport จำกัดผู้แทนจำหน่ายหลักอย่างเป็นทางการของรองเท้าแบรนด์ Skechers จัดงานฉลองเปิดร้าน Skechers สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์งามวงวาน ตอกย้ำความเป็นหนึ่งของผู้แทนจำหน่ายแบรนด์ Skechers หลักอย่างเป็นทางการ และเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าพร้อมคืนกำไรด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าให้กับลูกค้ามากมาย พร้อมเปิดตัว สอง คอลเลคชัน Hello Kitty และ Jeremy View อีกด้วยครับ
มาลองเลือกซื้อเลือกใช้สินค้า Skechers กัน คือเรามีสินค้าเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็ store เนี้ยเป็น store ที่เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ใหม่ของเราจริงๆ เรา เอ่อมีพนักงานมีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เอ่ออยากให้มาลองเลือกซื้อเลือกใช้กัน
อีกหนึ่งงานดีๆกับมิวเซียมสยามร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน ชวนคนไทยชมมิวเซียมใต้ดินภายในสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย ซึ่งถือเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ในพื้นที่ขนส่งสาธารณะใต้ดินแห่งแรกของประเทศไทย ในบริเวณจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้ามหานคร สถานีสนามชัยกับมิวเซียมสยาม เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์พื้นที่รอบบริเวณสถานีสนามชัย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สามารถเข้าชมฟรีได้ทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ปิดท้ายกันที่บริษัทบ้านคนละคร สามหกห้า จำกัดโดยดร.บุญมาอิ่มวิเศษ ผู้อำนวยการสร้าง จัดพิธีบวงสรวงละครโรแมนติกซีรีส์เรื่องเคลิ้ม ไอ ซี ยู ณ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ซอยลาดพร้าว สามสิบเอ็ด โดยทีมดารานักแสดงได้แก่ภัสรนันท์อัศดมงคล เศรษฐพงษ์เพียงพอ สกายอิ่มวิเศษครับ
เป็นเป็นทางเลือกใหม่นะครับใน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 การชมซีรีส์เพราะว่าเรื่องราวมัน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 เล่าถึงเกี่ยวกับผู้หญิงที่ที่ที่มีความกล้าแสดงออก แล้วมันก็มีสิ่งสิ่งรอบข้างหรือแวดล้อมเนี่ย ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่ากล้ามากขึ้นครับ ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ ประมาณเดือนมีนา ครับ
และข่าวข้ามคืนคืนนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่อง นิวสิบแปด กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ